ครับสวัสดีครับ จากช่องชัช ชัยภูมิ ชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับ นี่ก็เป็นโมเอ็กนะครับ ปี 2017 นะ ตัว 60 ปีนะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ เรียกว่าไมล์หลักหมื่น ไมล์หลักหมื่นนะ ไม่ถึงแสน มาดูหน้าดูตากันเลยนะครับ บอกเลย อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาลสวยมาก สวยมาก มันจะเป็นสีสองมิตินะ บางทีมันจะออกดำ บางทีมันก็จะออกสีน้ำตาลสองมิติครับ นี่เลยตัว 60 ปี ท้ายซ้ายขวากริบกริบครับ เป็นรถของเต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะครับ มารถคัดเกรดมานะครับ มือสองเกรด A สภาพดีครับ เกียร์ออโต้ ไมล์หลักหมื่น ใครสนใจยังไงครับ ทักมาโทรมาได้นะครับ 0649427158 โทรมาว่ารถขายไปยังครับ ขอบคุณครับ